มันก็ดูมีความใหญ่นะคะ จากอันเดิมเราเป็นแบบนี้เนาะน้ำหนักส่วนสูงเราเท่าไหร่
155 น้ำหนัก 48
สูง 155 น้ำหนัก 48 โอ้โห ตัวเล็กมากๆเลยนะคะ อันนี้ก่อนเสริมเรามีน้องมาแล้วหรือยังเอ่ยตัวเอง
มีแล้วค่ะ
ก่อนเสริมคือเรามีน้องมาแล้วใช่ไหม
ใช่
เราเสริมเพื่อที่อยากจะให้มันดูเต็มทรง อยากให้มันมีเนินหน้าอกขึ้นมาเนาะ หน้าอกเดิมเคสนี้ค่ะ มีความหย่อนคล้อยทั้งสองข้างไม่เท่ากันคุณผู้ชมจ๋า มาดูกันดีกว่านะคะว่าหลังจากที่เสริมไปแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะ นมจะอึมจะสวยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราต้องรอชมกัน แต่ก่อนอื่นเลยถามก่อนว่าทำไมถึงอยากเสริมหน้าอก
เพราะว่ามันหย่อนคล้อยหลังคลอดค่ะ
มันหย่อนคล้อยหลังคลอดทำให้เราไม่มีความมั่นใจใช่ไหมอยากเสริมเพื่อที่อยากจะให้ใส่เสื้อผ้ามาดูสวยขึ้น
ใช่
อยากเสริมเพื่อที่อยากจะให้มันใส่เสื้อผ้าให้มันดูแบบว่าเต็มทรงขึ้นนะคะอ่ะขออนุญาตดูจากด้านข้างเลยละกันคุณผู้ชมดูนี่
ใช่
น้องนมที่เสริมไปกับคิวคลินิกบอกเลยว่า สวยแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติด้วยนะคะ นี่คือเสริมไป 6 เดือนนะคุณผู้ชมดูนี่ หน้าอกที่เสริมไป 6 เดือนนะคะ เห็นไหมคะว่าความคล้อยมันดูคล้อยสวยแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากเลยนะ ใส่ไป 355 ซีซีนะคะ 355 ซีซีเคสนี้นะจ๊ะคุณผู้ชมดูดิ เขาตัวเล็กอะและเนื้อนมเดิมเขาอะพอจะมีอยู่บ้างนะ ใส่ไป 355 ซีซีนี่ถือพอดีตัวกับตัวของคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ เราเลือกเองเลยไหมคะ หรือว่าคุณหมอเลือกให้เอ่ยของเรา
เลือกคุณหมอเลือกให้ค่ะ
คุณหมอเลือกให้ เพราะว่ามันดูพอดีตัวดีเนาะ
ใช่
จากหน้าอกเดิมที่มันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมอยากเสริมนะคะ ให้มันดูอึมอวบอิ่มเต็มเต่งตึงตั้งเต้านะคะ คุณหมอก็เลยบอกว่าจัดเลยค่ะ 355 ซีซีก็จะได้ดูพอดีตัวพอดีนะ ใส่เล็กมากจนกว่านี้มันก็จะกลายเป็นว่าดูไม่สวยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเสริมประมาณนี้กำลังดี ใส่เท่านี้ก็กำลังดีนะคะ ดูดิสวยเนาะคุณผู้ชม มันดูพอดีตัวเนาะดูไม่เล็กเกินแล้วก็ดูไม่ใหญ่มากจนเกินไปด้วยนะคะ เห็นไหมคะนี่ นี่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 ดีงามมากๆเลยนะคะ รู้จักคิวคลินิกได้ยังไงตั้งแต่แรกเลย
ดูจากในเพจค่ะ
รู้จักในเพจของคิวคลินิกเลย แล้วก็ติดตามนะคะ
ใช่
คุณหมอมาเนาะ ก็ทำให้เราตัดสินใจนะคะ แล้วก็เลือกค่ะที่จะมาทำกับคุณหมอณัฐพลนะคุณผู้ชมนะ วันนี้ทำไปแล้วครบ 6 เดือนค่ะ แวะกลับมาตรวจก็เลยมาอัปเดตให้กันดูนะคะ สาวๆหลายๆคนนะคะ อยากทำศัลยกรรมหน้าอกแต่ยังมีความรู้สึกกลัว กลัวว่าจะตื่นมาตอนที่ทำเป็นไงบ้างตัวเองเล่าให้ฟังหน่อยความรู้สึก
อืมไม่รู้สึกเจ็บเลย
ไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลย มันหลับสบายมากเลยเนาะตลอดเวลาที่ทำการผ่าตัดใช่ไหมฟื้นตื่นมาแล้วก็มีนมที่อึมแล้วก็สวยแบบนี้แล้วนะคะ
ใช่ ใช่
ฟื้นตื่นมานมมันก็ใหญ่แบบนี้แล้วนะ กังวลไหมก่อนทำไม่กังวลเลย
ไม่เลย
รู้สึกปกติเลย ไม่มีความกังวลใดทั้งสิ้นเพราะว่าดูจากรีวิวดูจากไลฟ์สดมาจนโอ้โหทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจแล้วเนาะตัดสินใจมาทำกับคุณผู้ชมค่ะ หลังจากที่ทำเสร็จบอกเลยว่าไม่ได้น่ากลัวที่หลายๆคนคิดเลยนะคะ เราใช้เป็นการดมยาสลบจริงๆ ตัวคุณผู้หญิงเองก็จะหลับสบายตลอดเวลาที่ทำการผ่าตัด ฟื้นตื่นมาก็มีนมที่ใหญ่ ฟื้นตื่นมาก็มีนมที่สวยแบบนี้แล้วนะคะ และที่สำคัญนมนิ่มมาก นมนิ่มเลยตามธรรมชาติกลับบ้านไปได้นวดบ้างปะ
ไม่ได้นวด
ไม่ได้นวดอะไรทั้งสิ้นเลย
ใช่
ปล่อยให้มันไปเป็นธรรมชาติเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โห แล้วนมมันก็ดูนิ่มสวยแล้วดูเป็นธรรมชาติมากเลยนะคะ หัวนมชาไหมคะ ตัวเองมีความรู้สึกไงบ้าง
ช่วงแรกชานะคะหลังจากนี้ไม่ได้ชา
ช่วงแรกชา ปกติเลย ช่วงแรกนี้ชาอยู่ที่ประมาณกี่เดือน
ใช่
เพราะว่าหลายๆคนเขาทำไปเขามีความกังวล
2 ถึง3 เดือน
2 ถึง 3 เดือนเลยใช่ไหมแต่พอหลังจากนั้นนะคะ มันก็ดีขึ้นได้ตามลำดับเนาะจนตอนนี้ครบ6
ใช่
เดือนก็ไม่มีอาการชาใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ คุณผู้ชมจ๋าการทำศัลยกรรมหน้าอกนะคะ ช่วงแรกอาการตึงอาการชาอาจจะมีได้บ้างเนาะแต่ต้องรอก่อนนะคะ ประมาณ 3-6 เดือนเนี่ยเดี๋ยวมันจะดีขึ้นได้ตามลำดับค่ะ อาการชามันเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่าเราวางถุงนมไว้ในชั้นใต้กล้ามเนื้อเนาะอาการตึงก็เป็นเรื่องปกติเช่นเดียวกัน รอให้เนื้อมันยืดรอให้เนื้อมันขยาย เพราะว่าจากเนื้อหน้าอกเดิมเราเนี่ยเป็นแบบนี้ แต่พอหลังจากที่เราเสริมใส่ซิลิโคนเข้าไปเนี่ย มันก็ดูตึง มันก็ดูแน่น มันก็อาจจะมีความรู้สึกแบบว่าตึงๆบริเวณหน้าอกบ้างนะคะ แต่พอหลังจากที่หน้าอกมันเริ่มยุบบวมเนี่ย มันเข้ารูปเข้าทรง มันก็จะสวยแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติแบบนี้นั่นเองนะคะ ดูพอดีตัวมาก 335 ซีซีนะคะ เคสนี้เป็นถุงนมตัวโมติว่าเนาะ อย่างที่เขาบอกค่ะว่าโมติว่าเวลาเสริมไปแล้วเนี่ย มันก็จะอยู่ทรงสวย แล้วมันก็จะเคลื่อนไหวไปตามสรีระร่างกายของเราด้วยนะคะ ไม่ต้องนวดนมก็นิ่มเลย แล้วทำที่คิวคลินิกไม่มีสายเดินเลือดด้วยนะคะ ใครสนใจอยากเสริมหนกที่คิวคลินิก ตอนนี้ราคาซีดีเมท 45,900 ค่ะ เซบบิน 49,900 นะ ถ้าเป็นในส่วนของตัวถุงนมเมนเตอร์ 64,900 และโมติว่า 79,900 บาทเท่านั้นเองค่ะ ฝากไว้ด้วยเนาะ ใครสนใจอยากทำอยากจองคิวก็ inbox เข้ามาได้เลยจ้า